สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดหูเปิดตาในวันนี้ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปสักการะรอยพระพุทธบาท ที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีกันค่ะ โดยการเดินทางไปสักการะในครั้งนี้ อุ๋ยได้ใช้บริการทัวร์ของหสมก ซึ่งจัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับการไปสักการะรอยพระพุทธบาท ที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ
ค่ะ และตอนนี้อุ๋ยอยู่ที่วัดกระทิงค่ะ เพื่อที่จะมาต่อรถขึ้นเขาคิชฌกูฏค่ะ
อุ๋ยใช้เวลาไม่นานก็เดินทางมาถึงเชิงเขาคิชฌกูฏแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ และตอนนี้อุ๋ยก็ขึ้นมาถึงบนเขาคิชฌกูฏแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่จุดแรกค่ะ ที่เราจะขึ้นมาไหว้กันจะเป็นพระศิวลีค่ะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตไหว้พระศิวลีก่อนนะคะ
พูดผิด คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่าพระศิวลีได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีลาภมาก หลายคนรู้จักท่านในเรื่องว่าถ้าจะขอเรื่องโชคลาภก็ต้องขอกับพระศิวลี ผู้คนที่มาจึงนิยมมาสักการะพระศิวลีก่อนเดินทางขึ้นเขาค่ะ
ตอนนี้อุ๋ยก็กำลังจะขึ้นไปยังเขาคิชฌกูฏแล้วค่ะ แต่ว่าเดินขึ้นไปคงไม่ไหวที่นี่เขามีเกี้ยวบริการค่ะ
อันนี้เป็นปางพิเศษนะรุ่นพิเศษนะตอนนี้เหลืออยู่พันกว่าองค์
เดี๋ยวลองดูเป็นยังไง
แต่เพราะว่าหลวงพ่อให้มาน้อยทำมาน้อยปีนี้นะเออเขาเรียกว่าปางนี้เป็นปางลังกานะจ๊ะหลวงพ่อศิวลีปางนั่ง
ขึ้นยังไงอะคะ ขอจับหน่อย
เออปางนั่ง เรียกว่าปางฉันภัตตาหารก็มีบางท่านบางคนเรียกปางตะ
หนักดิ หนักหน่อยนะคะ
เออแต่ว่าลังกานี่เป็นภาษา
ระหว่างทางขึ้นเขายังมีจุดที่ให้อุ๋ยได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุดด้วยกันค่ะ
ใคร
ค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงจุดที่สองแล้วค่ะจะเป็นจุด
บุญวาสนานั้นจะได้สูงจะได้ส่งเจ้าค่ะในฝังไว้แน่นๆจะให้อานิสงส์ผลบุญของเรามันล่องลอยไปตามกระแสลม
เขาเรียกว่าพระนอนค่ะ เขาให้อธิษฐานตรงนี้ค่ะ
หลัก ไอ้สอง
ฝากพี่เขาไปโรยดอกไม้ให้ค่ะ
อันนี้พันห้านะ
เดินไปคงไม่สะดวก
อันนี้พันห้านี้สามพันอันนี้สองร้อยจ้ะ
นี่ค่ะ
กันนะเหมือนกัน เอามาจากระวังไว้ตรงนี้
โรยแล้ว
ในแต่ละปีอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจะเปิดให้ขึ้นมาสักการะรอยพระพุทธบาทในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนที่ต้องมีระยะเวลาเช่นนี้ก็เพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าและป่าไม้ให้คงอยู่และไม่ถูกทำลายไปกว่านี้ค่ะ
ค่ะและตอนนี้โอขึ้นมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะซึ่งก็เป็นจุดที่มีผู้นิยมขึ้นมาสักการะรอยพระพุทธบาทกันเป็นจำนวนมากค่ะอยู่ด้านหลังของอุ๋ยเนี่ยค่ะ
สำหรับรอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะคะมีชื่อเรียกกันว่าพระบาทพลวงหรือพระพุทธบาทพลวงประดิษฐานอยู่บนเขาคิชฌกูฏถือว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดของประเทศไทยค่ะการสักการะนอกจากจะใช้ธูปและดอกไม้แล้วยังนิยมใช้พลอยสีในการสักการะด้วยค่ะ
พลอยค่ะพลอย
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วก็พอเปิดพอเขาเปิดเรารู้ว่าเปิดแล้วหลวงพ่อเปิดป่าก็มาเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกของการเปิด
ก็มาด้วยความศรัทธาค่ะแล้วก็แบบเห็นว่าเขาศักดิ์สิทธิ์ก็เลยอยากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบ
คุณผู้ชมคะนี่นับเป็นอีกหนึ่งวันดีๆของอุ๋ยที่ได้มาสักการะรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ค่ะ
ค่ะและตอนนี้ภารกิจบนเขาคิชฌกูฏของอุ๋ยก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะซึ่งตลอดระยะทางที่อุ๋ยขึ้นเขาเนี่ยก็ได้พบเห็นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากเลยแหละค่ะที่ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาสักการะกันค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปนมัสการพระบาทพลวงกับขสมกแบบอุ๋ยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ call center ของขสมกหมายเลขหนึ่งแปดสี่สำหรับต่างจังหวัด ศูนย์ สอง สอง สี่ หก ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ทุกวันเวลาราชการค่ะ
ถ้ารายการในวันนี้นะครับได้ให้สาระประโยชน์และความเพลิดเพลินกับท่านผู้ชม ก็ถือว่ารายการได้ทำหน้าที่ของตัวมันเองแล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณออโตบอกอุปกรณ์ดีๆที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้อุปสรรคของคนพิการหายไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้ร่วมกันติดตามชมและร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ผมและทีมงานเคียงบ่าเคียงไหล่ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีคนดีและสวัสดีประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราทุกคน